สวัสดีค่ะ ขวัญกำลังจะเดินทางไปซื้อผ้าตัดเสื้อให้ลูกค้า ไม่ต้องไปถึงพาหุรัตน์นะคะ ร้านนี้อยู่แค่ที่ถนนราชพฤกษ์เองค่ะ ตามไปดูกันเลยค่ะ เรียบร้อย ดีนะยังไม่หมด ก็มีแบบหลายเนื้อไปหลากหลายเนื้อเลย คือถ้าเกิดว่าใครชอบผ้าต้องมาดูเองนะ เพราะที่นี่เขามีหลากหลายเนื้อแล้วก็หลายราคา ผ้าพื้น ผ้าพิมพ์ ผ้าลาย ผ้า ลูกไม้ก็มี ชีฟอง โอ้ มีหลายเนื้อมาก มีลายนี้ก็น่ารัก น่ารักอะเนี่ย เนื้อดีด้วย ปะ ส่วนตรงนี้เป็นผ้าชีฟอง ถ้าใครชอบแนวชีฟองก็เนี่ย แล้วไม่แพงด้วยที่เนี่ย หลายเนื้อ แต่เราไปก่อนว่าต้องรีบกลับไปทำงานปะ ก็คือว่าถ้าเกิดเป็นผ้าลายๆเนี่ย ที่เนี่ยต้องมาดูเนื้อเอาเองเพราะเขามีหลายเนื้อนะคะ ส่วนตัวแล้วคือ มันก็มีดีกับไม่ดีคละๆกันนะหายากนิดนึงแต่ถ้าเกิดเป็นลินินเนี่ยขวัญเชียร์ร้านนี้นะ เพราะว่าเขามีหลายสีมากๆ ไม่ต้องไปถึงพาหุรัตน์ด้วย ก็ตอนนี้ใครอยู่แถวๆนี้ละแวกราชพฤกษ์นะคะ ก็แนะนำค่ะสำหรับผ้า ลินิน ก็ จริงๆซื้อแล้วแล้วมันไม่พอ ก็เลยต้องมาซื้อเพิ่ม วันนี้เลยรีบไปรีบกลับให้ดูคร่าวๆนะคะว่าตั้งอยู่ตรง ถนนราชพฤกษ์ <laughs> เดี๋ยวขวัญแปะลิงก์ให้ว่าตรงนี้มันอยู่ตรงไหนนะคะ ไปก่อนค่ะ